เออนะครับผู้เพิ่มเห็นครับว่าเจ็ดหกสี่พี่น้องเอา
แล้วอยู่ไกลมัน
<laughs> นะครับด้วยวิจารณญาณในการฟังในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่คือ
ยังไงจังลงคักลงดีอุบาทลง
นะครับมาหัวนัวหัวมวนกันเนาะ
แรงมาน้ำต้นเลยแหม่
นะครับคลิปที่ผ่านไปก็คือผ่านไปคลิปนี้
น้ำแน่เจ้าเห็นอีหลี
ครับผมเห็นอีหลีพี่น้องนี่นี่ผมเห็นตัวหนึ่งครับพี่น้องตัวแรกนี่ผมไม่ได้เขียนไม่ได้หยังครับ
แล้วนี่
น้องพ่อใหญ่เห็นมันน้องพ่อใหญ่
โอ้ยกูสิเห็นอยู่ในกูก็เห็น
นั่นตัวบางกลางทอนิ้วมือโทษตัวนี้
โอ้ยยังมาตัวกูคักแท้วะ
ตัวจังไหนนี่ครับ
จ้อย
นี่แม่นี่แม่ตัวบางกลางมันนี่แม่
เฮ้ย
นี่แม่ตัวใหญ่โอ้ยขาวๆนั่นน่ะตัวหอยหยังนี่เห็นตัวเนาะ
โอ้ยเลขสองตัว
เรียกหยังก็ซ้ำก็ซ้ำเห็นนั่นแหละผมก็ยังว่าอยู่เนาะ
กูไปเหยียบงูแหม่
นะบนงูตะบ่แม่นงูตายคืองูหยังน้องน้องพ่อใหญ่เด่น
เอากูคือหกสี่ว่าตัวนี้คือตัว
ครับเอาอันเพิ่นว่าเจ็ดหกสี่ครับอันนี้ด้วยวิจารณญาณเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ในโสดเบิ่งน้ำเนี่ย
นะ ครับ
อยู่ไหน
พันนี้ว่านี่แหละมึงเอานี่นี่นี่เลยว่าโอ้คือว่าบอกครับ ผมเน้นนะครับด้วยวิจาร
โอ้ยนั่นสองอยู่ข้างล่าง
ครับ
บักสองคักเลย
นะครับวิจารณญาณในการชมในการมึงเอาพี่น้อง
นี่แหม่บักสองคักเลยนี่แหม่
ตัวเดินนี่
นี่แหม่สองอย่างชัดเลย
<laughs> นี่ครับนี่
จังตัวอยู่หั่น
ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งน้องพ่อใหญ่น้องพ่อใหญ่คนคนที่บอกอีกตัวหนึ่ง
ใจ
<laughs> กำลังหาอยู่
เนี่ย
เอากะ
สองเห็น
นะครับอันนี้คือเป็นความเชื่อครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้อง
ไหนเดี๋ยวนี้
นั่นแหม่นี่นี่
เรื่องบางเรื่องเอาผู้ใหญ่บ้านมาเมืองเด้อมาเมืองเด้อ
ยางแหม่
เอาครับนี่คือความเชื่อพี่น้อง
เลขสองกับเลขเก้า
เห็นแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง อันนี้ตัวที่สองนี่ผมเห็นนะพี่น้องเด้อนี่เด้อนะครับ ตัวที่สองนี่ผมเห็นนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ไหนล่ะเห็นมองใดเดี๋ยวมอง
นะครับ
เป็นตัวเลข
นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนี่คือตัวที่สองที่ผมเห็นนะครับอ่า
โอ้ย
นี่ก็ตัวที่สองผมเห็นพี่น้องปฏิว่าโอ้นะครับปฏิว่าเห็นคือบ่บอกนะครับ เรื่องบางเรื่องนี่
เห็นตัวใดเดินตัวสองตัวไม่นี่เลขเปลี่ยนข่อยบ่เคยมา
<laughs> ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลปฏิว่าโอ้มาบอกเลขบ่ครับ ผมบ่ได้บอกเลขนะครับ ผมบอกสู่ฟังว่านี่ครับ อันงวดก้อนพี่น้องเว้าซื่อๆนะครับ อันแปดแปดนั่นก็อยู่เสาละแจอันไอ้แจไอ้ไอ้ไอ้จีกระตอดออกบ่นะครับ มันก็เป็นเลขแปดแปดอีหลีพี่น้อง มันก็ออกอีหลีนะครับผมก็บ่ได้ว่า โอ้ยซื้อซื้อซื้อนะครับอ่านี่คือต้นไม้นะครับต้นไม้ฟ้าผ่าบางคนก็ว่าเลขออกน้ำนะครับ บางคนก็ว่าโอ้ยถึงแต่ฟ้าผ่าก็พอแห้งเราสิไปซื้อเลขน้ำอีกพันวะ นะครับผมเนี่ยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยวิจารณญาณในการรับชม นะครับพิธีนะครับพิธีกรรมพิธีการที่มาเฮ็ดในมือนี้ นะครับก็เป็น เรื่องจริงมาจริงนะครับ เอ่อม่วนพระอาจารย์เพิ่นมาจริง แล้วเพิ่นก็ปฏิบัติกันทั่วไปนะครับ
หลักยาวไว้น้ำกันเอาหลักมาถิ่มไว้ทั้งพี่
คงสิบ่ ผิดระเบียบทางสงฆ์หรือว่าทางอื่นๆพี่น้อง นี่พี่น้องนี่คือตัวที่สองผมเห็นนะพี่น้องเด้อ นะครับนั่นล่ะ ครับ ครับนี่ตัวที่สองนี่ผมเห็นพี่น้อง
สี่หา
ผมเห็นนี่ กลับหัวลงพี่น้องมึงเอาครับมึงเอาพอดีว่า บ่มีผู้ใดเขียนไว้ บางครั้งนะครับ
สี่หยังนี่
ครับบ่ฮู้จักกับมึงเอาครับมึงเอาเพราะว่าบางครั้ง
ยังชัดคะ
บางครั้งเรื่องไร้สาระมันแม่นอีหลี ผมก็บ่ได้บอกว่า ออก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 นะครับบ่ได้ว่าเด้อ ให้พี่น้องมึงนี่ครับ
สองนั่นบักย่าง
เออนี่ครับ
สี่นั่นบักย่างชัด
นี่คือชัดว่าชัดพี่น้องมึงเอา
เออสองกับสี่
นะครับ
สองเนี่ยย่างชัดเลยน่ะ
นี่คือความเชื่อส่วนบุคคล
นั่น นั่นเดี๋ยวไงเลขสอง
เพราะว่าผมเคยบอกว่า
เราสี่นั่นบักย่างชัด
นะครับ มีคนไปเอาพาไปสวดต้นไม้
รู้หรอก
นะครับ ถือเรียกอีหลีสองแสนสามแสนมีอีหลีครับเรื่องจริงบ่ฮู้ว่าเกิดจากเพิ่นได้โชคย้อนต้นไม้เฮือย้อนหยังก็ซ้ำนะครับ
นี่ไง
เออ อันนี้คือความเชื่อครับ ความเชื่อบางคนก็ว่า โอ้ยแต่ฟ้าผ่าครับพอแห้งแล้วครับแมนครับพี่น้องแมนแท้ๆล่ะ นะครับกับมึงเอา นะครับมึงเอานี่คือความเชื่อเนี่ยบ่เฒ่า นะครับบ่ได้ลบหลู่ นะครับ ผมก็บ่ได้ไปเขียนหมู่พี่น้องหรือว่าพระอาจารย์มากก็บ่ได้เขียนไว้
มันเป็นตัวจังไหน
นะครับผมก็บ่ได้เขียน ทุกคนบ่ได้เขียนผมหัวกะมาอยู่นี่นะครับ ผมบ่ได้ผมหัวกะมาอยู่นี่ประมาณจัก
จังไหนเดี๋ยวนี้ไพ่
ชัดแห้งแม่นี่แม่
นะครับ
เจ้าเห็นเลขสองบ่นั่น
นะครับ มึงเอาพี่น้องมึงเอา
มือเจ้าเห็นบ่
เอานี่
นี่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 เลขสองเห็นนะ
นี่นี่นี่ละนี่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 ครับนี่นี่นี่ที่เห็นเห็นบ่นี่นี่ละ
นี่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 เลขสอง นี่นี่นี่
เนี่ยโอ
เออนั่นเห็
เออ
้
นบ่
นั่นเลขสองผู้เลขสี่ชัดเห็นบ่
อันนี้พี่น้องนี่นี่ครับนี่นี่ครับเรียกตัวหนึ่งพี่น้องมึงเอามึงเอากับมึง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 
ใส่เลขสี่
นี่ครับเรียกหยังครับพี่น้องเรียกหยังกันนี่
พูดเลขสี่นั่นเลขสี่กลับหัวเห็นนั่น
โอ้เนี่ย
นี่ครับ
เออมันสิเป็นสี่มันสิ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่
สองง่อย
เป็นเจ็ดมันสิเป็นห้ากับบ่ฮู้
แต่ว่าบ่เนี่ยเด้อขนชิงลูกยามยาพี่น้อง
สี่หนึ่งหนึ่งจนน่ะ
อ่ะ บ่ครับอันนี้เรียกหยังนี่เรียกหยังนี่ เห็นอยู่เรียกหยังนี่ นะครับเอานะครับพิจารณาญาณเอาได้ไปน้องเด้อ
เลขสอง เลข
ผมบ่ได้ให้มั่วเมาบ่ได้ให้ว่า มาบอกเลขนะครับนี่คือความเห็น
จักมันเป็น
นะครับพี่น้องเพิ่นว่าฟ้าผ่ากับพอแห้งแล้วแต่ว่า เรื่องธรรมชาตินี่ธรรมชาติแท้แน่นอนครับหลวงพ่อพระอาจารย์ที่มาก็บ่ได้เขียน แม่ออกโทษนะครับไม่ใช่พ่อแย่มามื้อนี้ก็บ่ได้เขียน บ่ได้เฮ็ดหยังจักแนว นะครับ เป็น
มากันซื้อว่าเห็นว่ารถพระถ้ำ
ครับ
นั่นล่ะคือรถพระถ้ำเบิ่งเอา
<laughs>
เห็นไปไม่สียางเบิ่ง
ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ พี่น้องหลายๆเอาคลิปนี้ผมก็สิเอาออกประมาณมือมือฮื้อครับมือฮื้อเด้อ
สี่หนึ่งหนึ่งจัง
ครับมือฮื้อนะครับเอาพูดได้หนึ่งกับว่าซีหนึ่งหนึ่งพันนะเอา
ทั้งเทิงเด่นทั้งเทิงเด่น
<laughs> เอาครับผู้เห็นว่าซีหนึ่งหนึ่งก็มีครับ
ทั้งเทิงน่ะสามอันสี่หนึ่งหนึ่ง
ครับนี่นั่นนั่นเห็นบ่ถ้าย้ายสือได้ย้ายสือได้จันสือไหนนี่บ่เป็นนี่บ่
อันนี้คือสี่หนึ่งสี่นั่น
นี่นี่เห็นบ่
เออ
อ่านี่ครับพี่น้องอ่า
สี่หนึ่งหนึ่งนั่นสี่หนึ่งหนึ่งคักๆนั่น
นี่พี่น้องนี่เอามึงเอาครับนี่
สี่หนึ่งหนึ่งนั่น คันนั้นเป็นตัวเลขว่า
เพิ่นเห็นซีหนึ่งหนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่งเหรอ
ไผเขียนจะได้ก็ตามพี่น้องหันปิ้นหัวขึ้นก็คือเลขซีนั่นละ โปรดใช้วิจารณญาณครับ
มาเลขสองเห็นเลขสองวะชัดบ่
นะครับ
เลขสองเลขเก้า
อันนี้ชัดบ่ครับพี่น้องชัดบ่นี่ครับชัดบ่นะครับ
เลขหนึ่งสองหนึ่ง
อันนี้ชัดบ่พี่น้องนี่ชัดบ่ ไอ้ใครใครล่ะ คือบ่เห็นน่ะโอ้ยว่ามันบังตาละบ่ใช่ล่ะ ไอ้จืดอันนี้ครับพี่น้องนี่ครับนี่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 ครับ หันมองไปแล้วนะครับ ผู้เจ้าหนึ่งก็จะว่าโอ้
แต่ข้างบนมันตีชัดแห้งไหม
สองกับหนึ่งพี่น้อง
สองหนึ่งเก้า
พุ่นหนึ่งอยู่พุ่น
ครับ ครับพี่น้องนี่แหละครับคือ เป็นความเชื่อนะครับเนาะเอา
ยายสวดยายสวด
ครับ
หนึ่งชัดแล้วอยู่พุ่นมันเป็นหนึ่งขึ้นแม่หยังนั่น
แน่เฮ้ย
นั่นนั่นเป็นหนึ่งขึ้นแม่หยังเออ
นี่บ่ ครับเอาพี่น้องนี่เด้อครับนี่เด้อนี่เด้อมึงครับพี่น้อง
หนึ่งหรือเจ็ดนั่น
บ่มีผู้ที่เขียน ผมก็บ่ได้มาเขียนไว้ผมก็บ่ได้บอกว่าออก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 
ฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ได้ว่าพี่น้องบ่ได้ว่า
ยางงามเลย
นะครับ
สองหนึ่งเก้า
ผมเคยบอกว่ามีคนถูกหวย ถูกลอตเตอรี่นะครับถูกลอตเตอรี่ย้อนมาสวด นี่แหละครับนี่ จะว่านะครับนี่ไอ้มึงครับย้อนมาสวดฟ้าผ่าต้นไม้อยู่ไห้อยู่หน้าอยู่นะ ผู้ใดเป็นเจ้าของนะครับ
คันว่าเจ็ดกับหนึ่งเด้อนั่น
นะครับ เป็นเจ้าของก็เอาพามาสวด เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมในการเมืองในการฟังพี่น้อง
ซีวีหนึ่งสัตว์แห้ง
ผมบ่ได้มา
นี่เทิงเทิงเห็น
ไอ้ยังไงก็มาไอ้ว่า อืมสั่งกระแสบ่ครับ ผมบ่ได้มาสั่งกระแสครับ พี่น้องเห็นชัดบ่ครับ เดี๋ยวว่าโอ้เอามึงอีกมึงกันนะนะครับ เห็นชัดบ่นี่ครับ เห็นชัดบ่พี่น้องเห็นชัดบ่อ่านี่ครับนี่หันผู้บ่เห็นชัดก็แสดงว่าผู้บ่เห็นชัดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ จะจะเน้นเน้นๆเอ้า อ๋อครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมพี่น้องถ้าเป็นประโยชน์ก็กด ติดตามกดสับกระดิ่งกดสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยพี่น้อง นะครับสับค่าสับไข่ผลน้ำเนี้ย นะครับเดี๋ยวตัวเนี้ยค่อยแห้งหมดแล้ว นะครับคอแห้งหมดแล้วครับอ้าว ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณสวัสดีครับผม